ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะบ่ว่าเป็น FC คนใหม่นะครับหรือว่าคนเก่าเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะในคลิปสูตร1เม็ดเดียวนะครับผมบ่หลอกกับสวัสดีนะครับ ครับพี่น้องก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับเนาะของงวดประจำวันที่ 12 นะครับเนาะกะบ่หลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะตัวเลขได้มาจากการคำนวณนะครับ อาจมีหลุดมีเข้านะครับ เป็นบาง งวดนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับผมกะก่อนจะไปรับชมนะครับบอลองก็มาสรุปคร่าวๆของงวดประจำวันที่ 9 ก่อนนะครับเนาะ งวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้นะครับพี่น้องสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับเนาะกะบอลองให้เด่น3รูด3นะครับพี่น้องกะมาเข้าเลขล่างกับเลขบนนะครับเนาะเลขล่างชุด6โตนะครับเนาะบอลองให้ 3 2นะครับเนาะเข้าโตกลับนะครับพี่น้องเพิ่นออก 2 3นะครับเนาะ ครับผมแล้วก็35นะครับ35ก็บอลองให้ตัวกลับนะครับเพิ่นออก53นะครับพี่น้อง สรุปแล้วก็ในสูตรนี้ในงวดที่แล้วก็ แตกนะครับแตกบนล่างนะครับเนาะนะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมนะครับในงวดนี้เลยเนาะครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับตัวเด่นนะครับงวดนี้โอ้พี่น้อง5 5นี่ถ้าบ่ลองนับบ่ผิดนี่นะบ่แม่น5 6งวดหรือบ่ครับ มาแรงอีหลีนะครับ5นี่5แล้วก็6เนาะ6นี่ก็มาแรงนะครับ2ตัวนี้นะ5กับ6นะครับเนาะ แต่ในงวดนี้นะครับตัวสูตร1เม็ดเดียวนี่บ่ลองจะให้ตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ เด่นฟันรูดเนาะเด่นรูดนะครับ เด่นรูดนะครับน้อง4นะครับผมเนาะ เด่น4รูด4นะครับเนาะสำหรับคลิปแรกของเบาหลองนะครับสูตร1เม็ดเดียวนะครับเนาะ จับคู่นะครับผม ก็จะมี40นะครับ 41 42 43 44นะครับผม แล้วก็45 46 47นะครับ แล้วก็48สุดท้ายก็เป็น49นะครับพี่น้องเนาะ กระสูตร1เม็ดเดียวนะครับเนาะเด่น4นะครับเด่น4รูด4นะครับ จับคู่3ตัวนะครับผม จับคู่3ตัวเนาะ 741 นะครับ ก็จะมี 514 441 นะครับเนาะ สลับ 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวนะครับผม ครับพี่น้อง กะส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองชอบนะครับเนาะ ตัวเด่นที่บ่าวหลองชอบในงวดนี้นะครับผมก็จะมี 41 นะครับ มี 41 แล้วก็ 47 นะครับ 47 แล้วก็นะครับ 40 เนาะ 40 47 เนาะ 41 เลขเบิ้ลนี่ก็บ่แน่นะครับพี่น้อง วันพฤหัสนี่ส่วนมากเพิ่นก็บ่เบิ้ลก็หามนะครับ บ่าวหลองให้ไปที่ 44 ก็แล้วกันนะครับ มักอยู่นะครับ เลขเบิ้ลนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ มักไผมักมันนะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ บ่าวหลองให้ไปตัวนี้เลยเนาะ 441 นะครับผมเนาะ สลับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมเนาะว่าสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับ งวดนี้ก็สิแตกบนล่างหรือเปล่านะครับเนาะ งวดที่แล้วก็แตกล่างชุด 6 ตัว แล้วก็แตกเลขบนนะครับเนาะ เพราะบ่าวหลองให้เด่น 3 รูด 3 นะครับผม วันนี้ก็เด่น 4 รูด 4 นะครับเนาะ ครับผม ก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอฝากกำลังใจเช่นเคยนะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ สำหรับ FC ท่านใดนะครับ รอสูตรคัด 3 ตัวเด่นนะครับ แล้วก็สูตร 2 เม็ดนะครับเนาะ ก็รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวบ่าวหลองก็รอชมนะครับเนาะ เดี๋ยวรอให้บ่าวหลองคำนวณก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวหลองคำนวณก่อนนะครับว่าแนวทางเพิ่นสิตรงกับในคลิปแรกหรือเปล่านะครับเนาะ นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับ FC ทุกคนนะครับ ก็ขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาลลาวเด้อครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับ